สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกับการรีวิวรถตู้กันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ ขายเป็นแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่ามีไม่กี่คันเท่านั้นค่ะ
สำหรับรถตู้คันนี้นะคะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับใครที่มองหาเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน อยู่นะคะ ตอนนี้เป็นรถเดิมสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสีเป็นสีบรอนซ์นะคะคันนี้เป็นเบาะสี่แถวสำหรับลูกค้าที่ต้องการรับส่งนักเรียนนะคะหรือว่ารับส่งพนักงานนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตแนะนำลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในกันนิดนึงนะคะ สภาพรถคันนี้เป็นรถสภาพเดิม รถปลดระวางของหน่วยงานมานะคะสำหรับคันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่ารับประกันนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีนะคะ พลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของเล่มรถนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะคันนี้ไม่วิ่งไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเอ่อ สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เบาะหน้านะคะเบาะคู่น่าจะเป็นได้เป็นเบาะผ้านะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะอ่าเบาะไม่ใช่ประเด็นนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าลูกค้าจะดูรถนะคะ แนะนำเลยนะคะ เอาความเดิมนะคะ เอาความเดิม เอารถเดิมนะคะ สภาพเครื่องยนต์แบบเดิมๆนะคะ เพราะเราต้องใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะคะ เอารถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เรามีรถให้เลือกมากมากกว่านะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ภายในเป็นเบาะหนังเบาะผ้าสี่แถวนะคะ หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะแอร์เดิมนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ สภาพบอกได้เลยว่าความเดิมนะคะ แน่นอนจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยแนะนำคุณภาพอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ปิดนะคะเสาร์อาทิตย์เปิดทุกวันเลยนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะดูรถตู้นะคะ หรือว่า นะคะ อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้ตลอดค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ เรา มีให้ลูกค้าได้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ ตอนนี้เข้ามาใหม่กันอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ รายละเอียดนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ปุ้ยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ
ฝากลูกค้ากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาพบกับรถอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ